ปาโต มันจะกระเด้งแดดทุกคนเอ้ย ออนไลน์เลย
ทิ้งกะ อืมกระ
โอ้ไฟลุกได้ใจขนาดเลย นี่ปลดแล้ว ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและชมสบายดีตอนเช้าๆมื้อนี้กะ ตอนเช้ามื้อนี้กะสิได้เอาหายเอาหน้าทุกคนเลยว่าสางมาเฮ็ดอันนี้เฮาอยู่หื่น ละสางเขาไปได้มาปลูกมันต้นท่านแล้วว่ะมื้ออื่นเขาจะมาเฮ็ดเฮากะมื้อนี้ไปส่งละโข ว่าสิเฮ็ดโหตะกาตะบุงไป เอาละโหตะกาไปนำ เอาดางไปนำมื้อนี้นี่ แก่ป่า กอยกังเวน เอาละโหไปมื้ออื่นยังเอาห้าวมันไปนี่ห้าวมันก็ เฮ็ดโหตะกาส่งนี่นะ โอ้มื้อนี้ก็ถือว่าอากาศร้อนขนาดเลยทุกคนเลย เมื่อวานฟ้าฮ้องหึมหึมมาแต่บ่ตก ทางกับบ่ตกลงหลายนี่ก็ไปบ่บ่ค่อยได้เลยนี่ เพราะว่าขี้ตุ่มทางก็ยากไปหน้าก็ ช่วงนี้ยังพอไปได้อยู่ โอ้ยมาวันหน้าก็ถือว่าสวายเติบทุกคนเลยที่นี่ ว่าอ้อตะหื่นสวาย ตื่นมาแล้วหาตักน้ำตักในมากินแน่น้ำกับส่วนหลายแถวบ้านเฮาไปตักเอาน้ำสางนะ หญ้าเดินกระปุ้งฮุกนะ เอาจักมาตัด ไก่ก็ลูกน้อยบิเลอเลย กากินส่วนหลาย จะกาจะเพลอปล่อยปลาตั้งแต่ แล้วเข้าแล้วก็ปลาพี่เลยหมดนี่นะ ไข่ออกมากับกากินลูกน้อยมันออกมากะ นกเพลอแล้วกิน เหลือแต่แม่ใหญ่มัน โอ้มดแดงเห็ดหั่งชนิดเลยทุกคนเลย มันหั่งมานะ อืมต่อ ฝนมีโหใช่มัน มันเห็นหั่งชนิดเลยนี่ เจขาวมันนี่โอบนะ มาฮอดเกลือไก่เกลือเพอ แล้วโค้งท่านเอาลงอยู่ทุกคนเลย พูดละไปหาเฮ็ดเวก่อนเสียญาเสียไปเลยอยู่โซนมันพูดละตอน ออกมากลางเว้นเขาจะไปหาอัน แก่ด่างมันนี่นะ แก่ด่างหากินตอนเทง เขาก็มาตัดคือทุกคนเลยเฮ็ดโฮ เมเสียญาโซนพูดละ ตัดคือมัดโห เต็มสิปูมันต้นมานี่ เออได้หลายเส้นเติบได้ มาหอนนี่แหละ พอดีเม่เห็นเห็ดทุกคนเลย เสียหญ้าอยู่โชนอยู่ไหอะไรเม่เลยเห็นเห็ดไปแบกไปเบิ่งก่อนเอากระถางไปเอา ตัวเห็ดขาว โอ้คันเท่าได้เห็ดแล้วก็ จะได้แกงเห็ดได้แล้วกินง่ายมั้นี่ ป่ามีลูกช้อนก็ยาก ไปเบิ่งเห็ดก่อนมันละลายจำเลยนะ แต่เก้าต้นไม้นี่เคยอ้อเห็ดขาว โอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งเหล่าผู้ เลิกเห็ดนะ เห็ดไปเลย แม่นว่าเห็ดหดนั่นนะ
บ่เฮ็ดบุญก็มีแต่ดำๆนะ
กำลัง
ตอน
กำลังอ้อทุกคนเลยนะนี่เออนี่ โอ้กระแดงแดดแล้วนี่
น่ะดอกมันอยู่ตรงนี้
ฝนตกห่ำมัน มื้ออื่นพอดีเนาะ มีเบิ่งอยู่เหล่า
อยู่ที่นี่บ้าน
อืม ทางในก็มีป่ะ
อืม
อ้าว ชิเลยทางในนะ เออมันออกตามละโคนี่ไม่ตีอยู่นี่ทุกคนเลย
น่ะต่อนะคะ มันต้องไป
ป่ามันใหญ่เลยนะ แกงเชียบขา ไปเราไปหาไอ้น้ำกลางไหนี่
นะคะเอาเลย
ตามโซนมันนี่มีอยู่ตามเบิ่ง
น่ะไปเอาหน้าก่อนนะฮะ
ตัวเลย
น่ะน่ะ เอา
อากาศถือว่าร้อนขนาดทุกคนเลยมันนี่นะ ช่วงใช้ตอนบ่ายๆนี่ฝนฝนสิหำลงมามาจาก เมฆตั้งสอขึ้นมาเลยมันนี่ ตกก็ดีเฮาโคมมาเลยก็ฝนตกก็เฮาก็สิได้การอึ่งแล้วก็มือ เลย กำลังออกบ่ ตามอืดจึงเอาอืดจึงเอา
น่ะน่ะน่ะ
กำลังเตะ
ตอนนั้นก็มีกำลังออก
เราไปหาน้ำตามศูนย์นี่มีอยู่แล้ว
ก็จะเห็น
อยู่หลับมันแบบในประเทศหดทุกคนเลย นะนี่ พระเจ้ากินได้บ่เห็ดอันนี้ ป้านอนเลยนี่เชอะ โอ้พอได้แกงมืดปะขาอยู่ ไปเราอ้อบ่เมื่อแล้วบ่
ตอนนั้นได้เอาแล้วอยู่ทาง
นี่ต่อเลยทุกคนเลย ว้าดอกใหญ่ขนาดนี้เชอะ อืม มันหากระอ้อนี่ป้างามๆเลย นี่ตัวนี้ก็ เห็ดหดฉลายเลยนะนี่ ก็เจ้าวิภากินตัวนี้นะเขาว่าจะขิวนะมันจะขิว
มันเตะตา
เห็ดนี่มันออกแต่ที่แรกก็กินก็แซ่บทุกคนเลยถ้ามันออกหลายๆแล้วก็เห็ดขาวนี่กูเขาเจ้าบ่ยากซ้ำกินเห็ดบดบ่นะเห็ดบดออกก็เอาเห็ดบดต่อ เห็ดขาวนี่เพิ่นไปเยอะแล้วเห็ดตาบส่วนหลายจะน้อยเลยเห็ดตาบออกหรือว่าเห็ดโปะบ้านเฮานะ ไปออกไปหาเห็ดอยู่ให้กินบ้านนี่ เออฮัลโหลลงแล้วล่ะมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบัดนี้ ได้จิหลอพร้อมบ่
อืม
ได้จิหลอพร้อมเลยทุกคนได้ แกงจิหลอในเห็ดขาวในผักขามีบ่
น่าจะพาเอาว่านเลย
ไปเอาผักขาพุ่นแหละ คือเห็ดอยู่จอกแคมยอด
เห็น เห็นบ่
อืม
นี่ก็ซัมเมอร์จะได้นี่
มืดนั่นแหละมืดเห็ดขาวโก้ยชุดยอด สิได้แต่บ่ได้ประเดะมานำ ดังอยู่เชื่อไผดังอยู่นี่บ่
ก็จัก
แถวนี้แหละมันยังหมเนี่ย
เห็นอยู่ตัวลูก
ย้ายบนไม้ทุกคนเลย เสาไฟอยู่แถวนี้มันหมกุ้งไม้ลายแถวนี้นะ ตั้งไฟก่อนจะอยู่ให้กิน แกงเห็ดใส่มะขะ ว่าสิแก้ด่างละ ได้เห็ดและยาสิ นะไฟก็ติดแล้วบัดนี้ จะกินข้าวยันบ่ ได้ปลาขาเนี่ยทุกคนได้มาแกงเชอนี่ ปลาขาก็เฮาก็เอาว่านนี่มื้อนี้ไปเล่มเอาอีกพอได้มืด เห็ด เออจิหลอได้ ไปหาตักน้ำก่อนน้ำใสตักอยู่ภายและอันนี้ น้ำกินตักมาตะบาน สูงนี่ก็น้ำแห้งมาเลยแถวบ้านแถวหน้าเฮานี่ก็ น้ำกินน้ำใสมันก็ มีมีนะ มันหุ่นมีก็ เฮาไปเอาอยู่ภายแหละพอได้ล้างหันล้างนี่ เห็ดถ้วยมาล้าง เสืออะไรจิหลอมันก็ดำแล้วนี่ ปอดอกกระโจกขนาดทุกคนเลยเนี่ยนี่
มันจะโตจังที่
เห็ดดินท่านเนาะสูงนี่นะ เห็ดดินเนาะเสือโคทักเลย เห็ดละงกเห็ดดินเห็ด เห็ดตาบ คนท่านลงลายคนลงลายนะ มันสิออกเห็ดดินค่ะ น้ำใช่
เลอะล้าง ล้างฟองน้ำมัน
ล้างจากซองน้ำทุกคนเลยอย่ามันหัด กิโลก็ซื้อพร้อมเดียวเลยปลาขา ตับขะเบอร์ใช่พร้อมบ่
บ่ยิงจะนางเจ้า นี่จะ ยิงเจอน้ำมันเขียวๆคือเป็นตาแซ่บ
นี่ ตับเผ็ดใช่ป่ะ
คือหลายเลยนะคือ
โอ้ย มาสัตว์
ชื่อเขาที่สมมติก็แล้วพ่อพ่อ
เรือเพิ่งโนพัด
ทิ้งกะ นี่ก็ได้ กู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 
โอ้ไฟลุกได้ใจขนาดเลย อืม ผาปิดเปิบ นี่ปวดแล้ว รถด้วย ชิมแล้วป่ะ
พึ่งโน่หลายโพดเบิ่ง
ฮะ
เสือพึ่งโน่หลายโพดทีนี้
นั่นแหละมันแซ่บ
ฉันขโมยล้น
อ้าวสุกแล้วบัดนี้ไป เข้าเทงทุกคนเลยฝาก็ห้องหึมหึมมาอยู่
กินลึกๆมันบ่
เพิ่มมันตกมาโลดฝนนะโคมเฮาก็ถือมาแล้วมันนี่นะ ซองโหก็ฝนตกก็สิได้การอึ่งการเพิ่นแล้วก็ยังมือมันนี่นะ มาทุกคนกินข้าวเทงมันนี่นะ เฮ้ย อ่าเขาก็บ่ขัดนะมาทุกคนเลยไปอยู่ดิอ่ะไปไปไป เออไปอยู่รถนี่บ่คันขนาดเลย
ซื้อแล้วก็ถือ
มามาทุกคนที่ข้าวเทงเดียวมานี่ ปอแกงเห็ดขาวชื่อปลาขาเด้ชื่อจิล้อนำ อืมโอ้ย
มาเยิงเขาเสียงมันเยอะคน นะคะเอาบ้านนี่
เห็ดอ้อเห็ดบดช่วงละลายอยู่แต่ป่านะ อืมแกงเห็ดขาวกับพอดีอิ่มทุกคนเลยสองคน โถยในเกงตับ อืมตอนแรกจะได้ไปหาเห็ดเวต่ออีกไปมัดโหพุ่นเลยทุกคนเลยโหอัน โหศูนย์มัน ช่วงนี้ก็ ไก่จะปูมันละได้งูควาย
พ่อบ่
เอาอืม คือคือมาเอาจะได้ เฮ้ นี่นี่เฮ้ มาพี่ เอา ห้ามปลาชีดิน ไป อืม เราคือเสียงฟ้าห้องหึมหึมมาเลยทุกคนเลย อ่ามืดมาเลยพวก ฟ้าฝนน้ำมืดคักเลยนะเสียงฟ้าห้องขนาดเลย อ่าตกเขาก็ได้การอื้อมือแรง เออฝนก็ตกมาแล้วทุกคนเอ้ย <laughs> ตกมาแห้งตกมาแห้ง กินอึ้งกินอึ้ง เออ ฟ้าทั้งพุทธมืดฝนขนาดเลยทุกคนเลยปุ๊บมาเลย มืดมาแล้วมืดมาแล้ว ฟ้าฟ้าห้องเป็นญาติขนาดเลยทุกคนเลย ฝนมาแล้วได้ ทางพีผัดแดดมีแต่เว้นแน่ ผู้ตกอยู่ทุกคนเลยเสียงฟ้าห้องไปไกลๆหนึ่ง ห้องปฏิญาณขนาดฟ้าก็มาแปลงมาแปลงเลย ทางบะพีผัดแดดนะทางผู้มืดผลกำลังมา อ้าวจะน้อยมันตกนี่มาฮอนเฮา ฝนคือเศร้าตกเลยทุกคนเลยไปเลาะเบิ่งเห็ดก่อนแดดอ่อนมึงออกมาหาเห็ดเวเห็ดโห มัดโหแล้วก็เสียหญ้าอัน โซนนะ ไปไปเลาะเบิ่งเห็ดอยู่เล่านี่ก่อน เมื่อเช้านี่เขาได้เห็ดขาวเบอร์หลายนะเมื่อคืนมันออก นะเห็ดขาวนะเอาไหม โอ้เห็ดขาวออกดีเลยทุกคนเลย
ข้าวมันใหญ่นะ
ป่านก่อนนั่นแหละเนาะ
อืม
เลาะเบิ่งแถวนี่ลายเลย ตอกมันลายแถวนี่มันตีอยู่ไหมนั่นลาย ปาตก มันจะกระเด้งแดดทุกคนเอ้ย ออนไลน์เลย ได้หน่อยหนึงกำหนึง พ่อพอแกงแมลง
พ่ออยู่ดอกแกงสึ
ไปหาเห็ดก็ได้บางกำหนึงเลยทุกคนเลย วันนี้เราก็ได้ไปหาเห็ดเวก่อน ไปมัดโหแล้วก็มีก็สีหญ้านะสีหญ้าโซนมันนะ เราก็ไปมัดโหมัดไปเลยเต็มสิปุฝนตกอีบรรยากาศสิได้ปุแหละ อืมนะมันนี้ก็ถือว่ามาหน้าแต่ชื่อ มาแล้วก็หาอยู่หากินหาเห็ดเวได้ทุกคนเลย